สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่างหั้นผมไปเติมน้ำมันครับ อยู่ปั๊มปตท.ครับ นี่ครับ จะกดบ่กดให้ผมละ ผมเติม500มันบ่ขึ้นไหมครับ เติม500มันบ่ขึ้นเนาะ ก็เลยกลับมาทวงครับผม พอดีสิเดินทางไกลครับ ก็เลยกลับมาทวงครับ เดี๋ยวกลับไปทวงว่าเพิ่นสิเติมให้ใหม่บ่ นี่ครับ น้ำมันปกติมีส่ำนี้แหละครับ คันเติม500มันต้องขึ้นหลายกว่านี้ เดี๋ยวผมย่างไปทวงกันครับ
คนเลือดเติมเมื่อกี้นี่คนนี้บอก ดึงขาดมือ ขาดมือ
เดี๋ยวผมย่างไปทวงเพิ่นแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าเติม500นี่ครับ ปกติน้ำมันจะอยู่นี่ครับ เติม500ว่ามันสิขึ้นบ่ เดี๋ยวผมต้องเอาไปเติมลองเบิ่งครับ นี่ครับ
บ่ขึ้นเนาะสูง500บ่ดิ นี่เนาะขี่ได้หลายงวดอยู่เด้
บ่เติม300-400มันก็ขึ้นแล้ว
แม่นวันนี้มันบ่ขึ้นเลยแม่
ก็เห็นใจเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ มันจั่งใดล่ะ
มันก็เป็นความสำเภาของเขาเอง
เออ มัน
เจ้าของสำเภาเอง
ไม่ใช่ความสำเภาของเรา เขาทำงานแบบนี้มันเสี่ยงอยู่แล้ว
ไม่ปกตินะมันเช็คได้เด้
มันเช็กได้อยู่มันเช็กได้แต่ราคาเงินนี่แหล้ว
มันเช็คได้แต่
เอาจะบ้าหรือไงวะ
กูก็บอกว่าเปิดกล้องได้ไหม เขาบอกว่าเปิดกล้องมันก็เหมือนเดิมเอาถ้าเหมือนเดิมมันก็ต้องรู้ว่ากดไม่กดหรือมี
นี่ครับ
เออ
นี่เดี๋ยวเบิ่ง ปกติมันสิส่ำนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิเติมให้ใหม่ครับ ลองเบิ่งครับว่ามันสิขึ้นบ่
เฮ็ดงานมื้อละ300
ครับ ผมมันก็เห็นใจแม่อยู่ดอก แต่ว่ามันนั่นบ่ได้อีหลีแหมครับ นี่ครับ แล่นนะครับ
คันเกน้ำมันมาขึ้นแสดงว่าเกน้ำมันมีโตตายเด้อ
ว้าย
ไปเบิ่งดูบัดนี้
รถใหม่อยู่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งครับ
500เด้อ
ครับผม <laughs> คันเจน้ำมันบ่ขึ้นเนี่ยผมมั่นใจขึ้นเลยครับ เติมเนี่ย เดี๋ยวถาแป๊บนึง
ขึ้นมาไหม
เดี๋ยวถาก่อนแป๊บนึงครับ นี่ปกติมันอยู่ซ้ำนี่ครับ
ตอนนี้เราเห็นบ่
ครับปกติมันอยู่ซ้ำนี่
มันคือนั่นขึ้นแท้
นี่มันเริ่มขึ้นแล้วครับเห็นปะ
นายบ่มันขึ้นเลย
นี่มันอัน
เออ
คันเอาทอดอันหัวใจปั๊บมันจิตแล่นขึ้นพุ่งเลย นี่ครับ มันต้องเกินขีดเห็นปะเห็นปะเห็นปะ ครับ นี่นะผมทายเป็นหลักฐานได้เลยนะ
มันก็เป็นยังไงลูก แต่แม่เสียหลายก็นี่แม่ก็เสียมันแล้ว
<laughs> บ่ครับผม บ่ได้ตั้งใจมาหลอกล่อเด้
เข้าใจอยู่
ครับ
เข้าใจอยู่ลูกหน้าตาคือตัวมันคือมันออก
<laughs> ครับผม
แต่ยังไงแม่ก็สินั่นดอก
อ๋อครับ อันนี้มันอันบ่คืนนี้ลีผมก็เลยกลับมาครับ
ครับ
ครับจังไหนผมก็ขอกลับก่อนนะครับ
ไปลูกไปเดินทางปลอดภัย
ครับผม ครับขอบคุณสำหรับ500ขึ้นครับ
ก็ฉันมาเพื่อนเพื่อนมารับผิดชอบแม่เที่ยวเองแม่
อ๋อครับ
เราไปได้มุดตัวกับที่ไปบ้านสวยเพราะว่า
แม่นแม่นครับแม่นเพราะว่า
แม่ก็เลยตัดสินใจไปเลย
ผมก็ฟ้าวกันนะครับ
แม่น
ครับผม
การยันมุดตัวนั่นถ้าสั่นเราก็แล้วไง
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ตำนาแม่ไม่รถพี่น้องแม่กับที่กาฬสินธุ์
ครับ ผมมาเติมเจ็ตอยู่นี่อันประจำตอนนั้นน่ะ ผมมันจำแม่ได้ มาหลายปีแล้ว
ครับครับไปเดินทางปลอดภัย
ครับ เห็นป่ะ
เออ
มันจะแล่นขึ้นพุ่งทีเลย
เออ
อันนี้ขี่ไป10 หน้าที่เลยยังอันบ่ขึ้นอยู่
ยังบ่ขึ้น
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ แม่เพิ่นก็ได้เติมน้ำมันให้ขึ้นครับ
แต่ก็ใช้เวลาโดนเท่ากัน
มันบ่ขึ้นอีหลีครับ ก็สิกลับมาเนี่ยมัน
ปตทนี่คิดปุ๊บก็ปตทปตทนั้นเช็คได้เด้ หัวบนได้นะไฟปตทนั้นเช็คได้เด้
นี่ครับ
ทางออกแต่เคยเทื่อนึงแล้ว
จังไดก็
เคย
ขอเดินทางครับ
มีเทื่อสอง
นี่
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
เออบ้านนี้จิฮอดบ้านแล้วเนาะ
ครับผม